อะมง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  อะมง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  เสียครับ อัลโหล ว้าย วันนี้จะไปไหนครับ <laughs> สวัสดีครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย อ้าว เอ้ยไม่มีเสียงแล้ว ไม่กรีด ไม่กรีดนะ ไม่กรีดนะ โอ้ย โอ้ย <laughs> รู้อยู่ว่าอยากคุยอ่ะ รู้อยู่ว่าอยากคุย รู้อยู่ว่าอยากคุย แต่อย่าพึ่งนะ โอ้ยเห็นอาเบนกินส้มตำใช่ไหม เห็นอาเบนกินส้มตำใช่ไหม หนูหิวใช่ไหม โอ้ย โอ้ย ไหนพูดให้อาตุ๊กตาฟังสิ หนูต้องการอะไร อยากกินส้มตำเหรอ กินส้มตำเหรอ อยากกินส้มตำใช่ไหม งำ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  งำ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  อยากกินส้มตำเหรอ ว้าอยากกินส้มตำเหรอ โอ้ย คุยเก่งจังเลยโอ้ยชอบใจใช่ไหม ชอบใจใช่ไหม ชอบใจเลย ไหนใครอยากกินส้มตำยกมือขึ้น ไหนยกมือสิยกเป็นหรือเปล่า ยกเป็นหรือเปล่าไหนยกมือ ยกมือ ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณชื่ออะไรคะ สวัสดีครับผมชื่อ เด็กชายเติมเต็มครับ
ทำแบบนี้ทำแบบนี้ ดูดูเสียครับ ไม่ใช่
อาเบนจะพ่นไฟแล้ว โอ้ย อาเบนจะพ่นไฟแล้ว ป้าดสะอ่อนเนาะ สะอ่อนเนาะเบิ่งตา เบิ่งคิ้วเบิ่งตา
สะอื่นสะอ้อนหนามืดตะมัวมักสาวซ้ำล่า
เบิ่งผิวเบิ่งแก้มเบิ่งปากโอ้ย โอ้ย ว้าย
เรียบเลยนะ
มาแฉบอหย่างไม่ได้กินอย่างจักหน่อย
อย่านอนไม่หลับ
ทำไมลูกหล่อจังครับ คือหล่อแท้ โอ้ย หล่อจังเลย นู่น เอ้า ไม่มีใครอยู่เหรอ
โอ๊ยทำไมหน้าตาแบบนี้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ